เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
อ่า ถ้าอันใหม่น่ะถ้าอันใหม่มันสามารถทำได้เลยอาโล
ทำแบบไหน
ทำเหมือนเดิมอ่ะ
หรอ
มันอ่า
ไม่ต้องพิมพ์การจัดส่งเหรอ
ไม่เดี๋ยวเปิดลองเปิดอันนี้อาโล คุยได้ไอแพดมันบอ
แมน
เขาไปใน seller
เข้าไปแล้ว
เออเข้าไปใน seller แล้วใช่ไหมก็ กดเข้าคำสั่งซื้อเหมือนเดิม
กดแล้ว
เออแล้วมันจะอยู่ในรอดจะส่ง10มันบอ10ออเดอร์มันบอ
ใช่
แล้วการอาโลกันเนี่ยจัดส่งทุกคำสั่งซื้ออ่ะ
เนี่ยตัวนี้แหละใช่ไหม
เห็นปะ
ถูก
ใช่ แล้วมันก็จะมีให้ติ๊กใช่ไหมติ๊กหมดเลยอ่ะก็เหมือนเดิมปกติเลย
เยี่ยมเลย แล้วก็เตรียมเลยใช่ไหม
แมนแล้วก็ปกติเลย
เตรียม เอาเตรียมนั่นคืออะไรไม่เห็นเนี่ย
นะ
กดเตรียมใช่ไหม
เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ อาโลไออาโลกดคำว่าจัดส่งทุกคำสั่งซื้อมันบอลแล้วมัน ถ้ากดไปอ่ะ ถ้ากดไปมันสีมีให้เขาติ๊กติ๊กออเดอร์ทั้งหมดอ่ะซ้ายมือล่าง
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
แล้วพออาโลติ๊กใช่ไหม ก็เตรียมการจัดส่งเหมือนเดิมเลย
อืม
เออเตรียมการจัดส่งก็ติ๊กปกติเลย
เอาเตรียมการจะส่งมันจะขึ้นแบบอะไรเนี่ยวิธีนัดรับฝากส่งอะไรเนี่ย
เออฝากส่งฝากส่ง
ฝากส่งแล้วก็ยืนยัน
อ่ะ กดฝากส่งแล้วมันก็มีอะไรอีกนะ
ยืนยัน ใช่ไหม
ใช่ยืนยัน
ยืนยันไปเลยนะ
อ่ะ
โอเค
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยืนยันว่ะอาโล
อ้าวกดไปแล้ว <laughs> เออแต่มันบอกพิมพ์ได้พิมพ์ฉลากกันหรอ
กดแม่แม่พิมพ์กดย้อนกลับแล้วก็พิมพ์อาโล
เอามันกดพิมพ์ได้อยู่เนี่ย
เออเออแล้วก็พิมพ์เลยพิมพ์เลย พิมพ์ได้บ่
กำลังเปลี่ยนนี่อยู่ โอ้โห คุณธัญญา
ถ้า เออ เป็นอย่างไปพูดนั่นเบิด
ทุกคนสามารถกดได้นะครับผมกำลังพิมพ์อยู่เลย นี่ ฟังดู
อโลไล่บอกพี่นึกว่าอันย่าไล่
บ่ นี่ฟังดูตีดตีดตีด มันออกมาแล้วแค่เนี้ย คุณมินี่บอกคุณหลงอย่าเพิ่งกดไปแล้ว ออกมาแล้วออกแล้วของออเดอร์ของใครรอดูนะ ทุกคน โอ้ออเดอร์เยอะมาก10ท่านแรก10ท่านแรกนะครับผมเหลืออีก1คนใครจะเป็นผู้รับนะครับ ผมจะเป็นผู้ส่งอย่างเดียวนะทุกคนเป็นผู้รับได้ผมจะเป็นผู้ส่งนะครับผม มันออกมาเยอะยังเลย2 4 6 8อ๋อครบแล้วเอาก่อน นี่ ไปฟังเอานิไปฟังอ่านนิทานมาตะกี้ มวนบอ มวนกับส่งเสริมสนับสนุนไฟเบอร์ได้เด้อหรือว่าวิธีคอลลาเจนได้นะครับ เพราะผมต้องไปอ่านนิทานให้ลูกฟังทุกวันนะครับ มีคนสั่ง10ด้วยค่ารถด้วย ไฟเบอร์2สตรอเบอรี่ ค่ารถ คอลลาเจนวิตซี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  ไฟเบอร์พุนมีคือเหลือคนหนึ่ง ครบไหมเนี่ย เอา1คน ทุกคนใครยังไม่ได้ชำระเงินสามารถชำระเงินได้นะครับ สามารถชำระเงินได้นะครับโอ้โหมีคนเดียวนะครับอยู่ตอนนี้ของแม่ไพนะครับแต่เรายังไม่ปิ้นนะครับเพราะมีเขาคนเดียวนะครับที่ ชำระเงินช้า <laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวปิ้นเดี๋ยวปิ้น ออเดอร์แรกมาประเดิมนะครับผม วิตซีคอลลาเจน10กล่อง โปรใหญ่นะโปรใหญ่ก็มีนะครับ โปรใหญ่มีนะ โปรใหญ่โปรเล็กมีนะครับ ผมว่าโปรใหญ่นี่คุ้มกว่านะครับ โปรใหญ่คุ้มมากคุ้มด้วย โปรใหญ่คุ้มกว่า โปรใหญ่คุ้มกว่า